สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับครัวลุงบอลทางช่องลุงบอล Channel นะครับ วันนี้แดดล่มลมตกยามเย็นนะครับ ลุงบอลได้หอยเชอรี่มานะครับ เมนูนี้เหมาะสำหรับพี่ๆสายหมอบทั้งหลายครับผมที่ต้องใช้แก้วกงนะครับแซ่บแน่นอนนะครับ ลุงบอลจะทำ ก้อยหอยเชอรี่นะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆชมกันนะครับ แล้วเอาไปทำตามนะครับ ว่าทำยังไงให้ง่ายและไวอร่อยแซ่บ อย่างแรกเลยนะครับ เรานี่ก็หอยเชอรี่นะครับ ที่เราซื้อมาจากตลาดนะครับ เดี๋ยวนี้เขามีขายนะครับ เราก็เอามาแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดนะครับ ล้างน้ำให้สะอาดเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาหั่นกันครับ มันจะหนึบๆอะครับ เราหั่นหอยเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะต้องเอาไปลวกนะครับ เดี๋ยวเราเอาหอยไปลวกกันก่อนแล้วเดี๋ยวมาก้อยหอยกันครับผม ขั้นตอนในการลวกนะครับ เพื่อนๆทำตามลุงบอลเลยนะครับ ในหม้อเราก็ใส่น้ำลงไปนะครับ แล้วก็ใส่ตะไคร้กับใบมะกรูด เพื่อดับกลิ่นคาวของหอยนะครับ เราก็เทหอยของเราไปอย่างนี้เลย เราลวกประมาณสองนาทีนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าหอยของเรานั้นสุกจริงนะครับ เพื่อความสะอาดแล้วก็ความแน่ใจว่ามันสุกนะครับ เมื่อเรามั่นใจว่าหอยของเราสุกแล้วนะครับ เราก็ปิดไฟเลย และเดี๋ยวเรา ไปก้อยหอยกันครับผม นี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ หลังจากที่เราลวกหอยเสร็จแล้วนะครับ ได้หอยลวกเอ่อเรียบร้อยแล้ว เราก็มาทำน้ำยำกันนะครับ น้ำยำก้อยหอยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ลุงบอลก็จะใช้น้ำเชื่อมนะครับ วันนี้ลุงบอลไม่ได้ใช้น้ำตาลนะครับ บีบลงไปอย่างนี้เลยนะครับกะเอานะครับกะเอานะครับ เพื่อนๆชอบความหวานความเค็มยังไงก็กะกันเอานะครับ ใส่อะไรมากอะไรน้อยก็ใส่เลยนะครับ ใส่น้ำยำเสร็จแล้วเอ้ยใส่น้ำเชื่อมเสร็จแล้ว เราก็ใส่น้ำปลากันนะครับ ใส่ลงไปอย่างนี้เลย ดูเครื่องปรุงตามลุงบอลไปเลยนะครับ ใส่น้ำปลาแล้วเราก็บีบมะนาวเลยครับ บีบลงไปเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ หลังจากนั้น เราใส่ พริกป่นครับเพื่อนๆ ใส่พริกป่นลงไปเลย ชอบเผ็ดมากก็ใส่มาก ชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยนะครับ แล้วก็ยียียีให้เข้ากันแบบนี้เลยนะครับ น้ำยำของเรา อ่า เดี๋ยวเราพักไว้แป๊บหนึ่งเรามาหั่นเครื่องกัน เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่าง อย่างแรกเลยนะครับ เราก็ต้องมีลูกโดดหน่อยครับผม พริกแจวสวนครับผม สีเขียวแดงนะครับ ลูกโดดเพิ่มความเผ็ด ไปอีกนิดนึง แล้วก็เพิ่มสีสันให้สวยงามนะครับ ตามด้วยหอมแดงครับ เพื่อนๆทำตามเลยนะครับ เมนูนี้แซ่บเวอร์แน่นอนนะครับ แล้วก็จะเป็นผักชีไทยครับผม ลุงบอลไม่รู้ว่า ใครเรียกผักชีอะไรนะครับ คนอื่นอาจจะเรียกผักชีฝรั่งแต่ลุงบอลเรียกผักชีไทยนะครับ หั่นเป็นท่อนๆนะครับ ไม่ต้องละเอียดนะครับ ท่อนประมาณนี้นะครับ ครึ่งเซนครับผม ครึ่งเซนหรือหนึ่งเซนนะครับ เตรียมไว้เลย ต่อไปเป็นต้นผักชีครับผม หั่นอย่างนี้เลยครับ บ้านๆครับผมง่ายๆนะครับ ครัวลุงบอลอาหารไทย ทำง่ายทำไวและอร่อยอีกเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปเป็นต้นหอมครับ หั่นเลยนะครับ ซอยเป็นแว่นๆอย่างนี้เลย อย่างนี้เลยนะครับ แล้วเราก็กลับมาที่ น้ำ ยำที่เราผสมไว้นะครับ คนให้เข้ากันให้น้ำเชื่อมแตกตัวกับน้ำมะนาวแล้วก็น้ำปลานะครับ ชิมรสนิดนึงครับ กินเองครับ เช่นเคยครับ ใช้นิ้วครับ ถ้าคนอื่นกินด้วยเราก็ใช้ช้อนชิมนะครับ หลังจากนั้นเราปรุงรสด้วย ผงนัวครับ หรือผงชูรสนะครับ ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อย ตามด้วย ผงปรุงรสครับผม แล้วเราก็ใส่พระเอกของงานลงไปเลยนะครับ หอยเชอรี่ที่เราหั่นไว้ แล้วก็ต้มลวกให้สุกมั่นใจว่าสุกแล้ว เราก็ ใส่ลงไปในกะละมัง ของเราเลย อย่างนี้เลยนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ถ้าใครไม่กลัวมือร้อนก็ใช้มือนะครับ ใส่ถุงมือก็ได้ จากนั้นนะครับเพื่อนๆเราก็ตามด้วย เครื่องที่เราหั่นไว้เมื่อกี้นะครับ ก็จะมีพริก หอมแดง ผักชีไทย ต้นหอมผักชีครับผม ใส่ลงไปอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆ จะได้น่ากินนะครับ แล้วเราก็ ปิดท้ายด้วย ข้าวคั่วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าตอนที่เราทำก้อยเนี่ย น้ำมันจะเยิ้มหน่อย เราก็ใช้ข้าวคั่วตัวนี้เพิ่มความหอม แล้วก็ ทำให้ ก้อยหอยของเราเนี่ยแห้งลงนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ เป็นข้าวเหนียวคั่วนะครับ ข้าวเหนียวคั่วแล้วเราเอามาตำนะครับ มันจะไม่ละเอียดมากนะครับ แล้วมันจะมีความหอมมาก แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ แค่นี้เองง่ายไวและอร่อยแน่นอนนะครับ นี่คือก้อยหอยเชอรี่ เดี๋ยวเราชิมรสอีกทีนึงหลังจากที่เราใส่เครื่องปรุงไปครบแล้วนะครับ อร่อยมาก รสชาติตามนี้เลยครับเพื่อนๆ หอมนะครับ ได้กลิ่นหอมจาก ผักที่เราใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ รสชาติของน้ำที่เราก้อย เดี๋ยวลุงบอลจะเพิ่มข้าวคั่วอีกนิดนึงนะครับ ให้มันแห้ง เพื่อนๆที่ไม่เคยทำทำตามลุงบอลเลยนะครับ ง่ายๆทำง่ายทำไวและอร่อย ไม่มีอะไรซับซ้อนครับผม ครัวลุงบอลนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเราไปจัดจานแล้วก็ ไปทานกันนะครับ ก้อยหอยของเราก็เป็นอันเสร็จนะครับ เรามาจัดจานพร้อมรับประทานกันเลยครับผม เสิร์ฟพร้อมกับผักดิบนะครับ ใครมีอะไรแถวละแวกบ้านก็เอามาแอมกันได้เลย แล้วแต่ ว่าเราชอบทานผักอะไร เสร็จแล้วครับ ง่ายไวแล้วก็อร่อยนะครับ ก้อยหอย ของลุงบอลพร้อมรับประทานนะครับ วันนี้นะครับ ขอบพระคุณเพื่อนๆนะครับ พี่ๆนะครับที่ติดตาม ช่องลุงบอล Channel กันมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ขอบพระคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ใครอยากให้ลุงบอลทำอะไรคอมเมนต์มาใต้คลิปของลุงบอลเลยนะครับ ติดตามช่อง ลุงบอล Channel กันเยอะๆนะครับ ลุงบอลจะได้มีกำลังใจทำอาหารไทยทุกภาคเลย เดี๋ยวลุงบอลจะทยอยทำนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกัน เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยทำอาหารและอยากทำอาหารนะครับ ง่ายไวและอร่อยเช่นเดิม วันนี้ก้อยหอยของลุงบอลลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ